สวัสดีค่ะพบกับ Kung Story อีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะจะเป็น EP การสาธิตการทำคอกกั้นเด็กนั่นเองค่ะซึ่งกุ้งนะคะจะทำคอกกั้นให้กับน้องโชกุนนะคะน้องโชกุนอายุจะ10 เดือนแล้วนะคะก็เลยจะทำคอกให้น้องนะคะโดยมีอุปกรณ์ท่อ PVC นะคะใบมีดตัดนะคะหรือว่าใบเลื่อยนั่นเองนะแล้วก็ข้อต่องอสว่านแล้วก็โฮซอนั่นเองค่ะเราจะตัดท่อขนาด10 นิ้วนะคะจำนวน4ชิ้นนะคะ150 เซน4ชิ้น120 เซนนะคะ4ชิ้นแล้วก็ใช้ตัวข้อต่องอในการนำทั้ง8ชิ้นมาประกอบรวมกันซึ่งข้อต่องอเนี่ยเราสามารถบิดปรับขนาดองศาเพื่อที่จะให้นำท่อขนาด10 นิ้วเนี่ยใส่เข้าไปได้นั่นเองค่ะ พอเราใส่ครบทั้ง8ชิ้นแล้วนะคะเราก็จะได้เป็น2ชิ้นแบบนี้นะเราก็จะมาทำการเจาะรูนะคะโดยใช้ตัวโฮซอนี่แหละเจาะรูเข้าไปนะเพื่อให้ได้รูใส่ ข้อท่อนะคะขนาด4หุนนะคะเราจะเจาะแบบนี้นะไปทั้งหมดเลยนะคะทั้ง2ชิ้นที่เราได้ทำเอาไว้นะคะทั้งหมดเนี่ยข้างล่างนะคะ40รู ข้างบนอีก40รูรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะเจาะรูแบบนี้นะคะทั้งหมด80รูด้วยกันนะคะ เราก็จะตัดท่อนะคะขนาด4หุนนะคะจำนวน40ชิ้นด้วยกันค่ะ เราจะนำท่อขนาด4หุนนะคะมาใส่ลงท่อที่เราได้เจาะรูเอาไว้นะคะซึ่ง รูเนี่ยเราก็ได้เจาะเอาไว้เนาะทั้งฐานด้านล่างแล้วก็ฐานด้านบนองศานะคะขนาดนะคะต้องเท่ากันนะคะในเรื่องของระยะนะเพื่อให้เวลาที่เรานำมาประกอบใส่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้พอดีนั่นเองค่ะตอนนี้ก็ใส่นะคะท่อทั้งหมดนำมาประกอบรวมกันแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะนี่คือน้องโชกุนนะคะได้อยู่ในคอกอันใหม่นะคะโดยที่มีผ้านะคะรองนะคะให้น้องนะคะนั่งเพื่อที่จะเวลาน้องล้มนะคะจะได้ไม่เจ็บหัวเนาะเราสามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆที่บ้านนะคะเป็นตัวรองให้น้องนั่งเล่นได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ใช้งบประมาณอยู่ที่800 บาทค่ะสำหรับวันนี้Kung Story ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ